กราบสวัสดีนะครับผมมาวันนี้มาอยู่กับผมตัวป่วนสายปั่น CHANNEL นะครับผมจัดไปครับผมมาวันนี้มาอยู่กับเจ้าไฮโลไทยนะครับผมมาจัดไปครับมาวันนี้ก็จะโชว์แบบเทพทุน800นะครับผมมาจะเป็นยังไงบ้างนะครับผมมา โอเคมารอโอ้โหเน็ตช้าเหลือเกินครับผมมาหมวยเขย่าแล้วครับผมมารอเลยครับผมแบบนี้โอ้โหชอบจริงๆครับแบบนี้มา จะเป็นยังไงครับผมวันนี้ทุน800ครับผมมาจัดไปปรับ bet 100ไปเลยครับผมมาไหลไปที่ แถบต่ำเลยแล้วกันนะครับผมมาเน้นเน้นเน้นครับบังนี่ครับผมมา ขอหน่อยละกันครับผมมา ขอให้ได้ให้โดนครับบังนี้บังนี้ มารอชมครับผมเป็นยังไง โบกโบนัสมาดิครับโอ้ย2 3มาเถอะ3มา2มา โอ้โห3 5 6ครับโอ้ยดียังโดนนะครับผมมาดีโดน35นะครับผมมา
3 5 6
โอ้โหมาดอกเล็กกะขาดทุนไป200ครับผม โอ้ยไม่ไหวไม่ไหวแบบนี้โอ้โหขาดทุนยับเยินเลย มาแค่ดอกแรกครับอย่าไปถือสาครับมา ขอสู้ต่อขอสู้ต่อครับผมมา จะเป็นยังไงบ้างก็มารอชมมาใส่ไปเลยครับผมมา3 4นี่แหละครับผมมา อยู่แค่2 3 4 5นี่แหละมาไม่ต้องไปไหนไกลครับผม มารอชมเลยจะเป็นยังไง บังนี้บังใหญ่ๆบังตัดสินไปเลยละกันนะมา ขอหน่อยขอหน่อย โชว์สเต็ปเทพบ้างว่าจังไหนครับมาโบนัสมาแบบนี้โอ้โหคูณ12ดอก5มาสวยครับ5 4มา5 4 2ครับโอ้โหวับเต็มหน้าเนี่ยโอ้โหโบนัสครับโบนัสมาแบบนี้ก็โอ้โหกำไร
2 4 5
1,700ครับผมมาบวกมา 2,300ครับ บ้าไปแล้วครับผมโอ้โหโคตรฟุกนะครับผม มาโดนเต็มๆครับ บังโหดครับผมมา ไม่มีต่ำกว่า100นะครับต่อระดอกเนี่ย ต่อระดอกดอกไอรอเรือเนาะโอ้ยบ้าไปแล้ว สวยงามอีหลีเนาะครับผมมา เอายังไงดีครับดูข้าวข้างล่างแล้วกำไรขนาดนี้นะ800บวกมา 2,300มาขอปรับเบ็ด50ไปไหลต่ำๆนี่แหละครับผมมาเน้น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 ครับผมบางนี่มา ขอเน้นเน้นเอาหมวยขอเน้นเน้นเอาหมวยมา ว่ายังไงโอ้โหมายังไง2เอี่ยวโอ้ย6มาแล้ว653ครับ
3 5
โดนอีกครับผมดอกนี้ครับ
6
จัดไปครับโอ้โหโดนไป300โอ้โหเมดแบบนี้บ่ไหวครับผมแหมเหลือกำไร 1,200เลยครับผมมา800บอกมา 2,000เนาะ สวยงามอยู่ครับผมมาจัดไปพ่อแม่พี่น้องมาขอจักโบกแล้วกันนะครับผมโบกนี้ โบกใหญ่ๆเลยแล้วกันมา จัดไป 2,000 ครับผมมาขอปรับ bet หน่อยแล้วกันนะ เอายังไงดีครับผมมาปรับ bet เลยแล้วกันนะครับผมมา bet 200ไปเลยสมัยเนาะครับผมอย่าไปหยองครับผมมา ไหลแถบไหลแถบมา2 3เน้น2 3 4เนี่ยมา เต็งต่ำไป750แล้วก็เน้น2 3 4แค่นี้เลยมา ขอหน่อยขอหน่อยยังไงโอ้ย2มาแล้ว2 2 3 4
3
โอ้ยแหม่
3
3 4ครับมาโอ้โหมาได้อยู่ครับแบบนี้เท่าไหร่ครับ
4
3,550นะครับผมโอ้โหทุน800แล้วผม กำไรเน้นๆ 2,000 กว่าครับผมโอ้โหสุดจัดประหลัดบอกครับผม ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคครับวันนี้ก็จะขอตัวลาไปที่กำไร 3,000 ในแล้วครับผมโอเค ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผมโอเคครับอย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็แคปไปในกลุ่มไลน์ครับผมโอเคครับไปก่อนแล้วกันนะครับผมขอบคุณครับ